I can see the birds flying in the sky. I can see 'em flying every day and every night. I can see the birds flying in the sky.
ตอนนี้เช้า เช้าอะมันก็แปดโมงครึ่งก็เช้า จะเรียนออนไลน์ คือเราไม่ได้เข้า คือเราไม่ได้เข้าเรียน แล้วแบบอาจารย์ก็เลยโพสต์คลิปย้อนหลังให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเรียนสักหนึ่งคลิปก่อน เพราะว่าดองไว้สามคลิป เดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนสักครึ่งคลิป
Flying every day and every night. I can see the birds.
ฮัลโหล ตอนนี้เรียนเพิ่งจบคลิป จบคลิปแล้วค่ะ วันเสาร์อะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ว่างนะ อยากจะไปนอนบนเตียงแล้วก็หาอะไรดูเพลินๆกรุบกริบ แต่ว่าคิดว่าวันนี้จะออกไปข้างนอก อาจจะออกไปเรียนตอนบ่ายที่สตาร์บัคข้างนอก เพราะอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว เบื่อ เป็นแบบโรคจิตปะ ชอบแบบไม่ชอบอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ เคลื่อนย้ายตัวไปโซฟาก่อน เคลื่อนย้ายฐานทัพมาโซฟา <laughs> คือแบบปกติแล้วจริงๆเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าจะดูคลิปอะจะไม่ค่อยดูตรงที่เขา recommend มา แต่จะแบบกดตรงที่ตัวเองติดตาม แล้วก็เข้าไปดูที่เราชอบ เราจะดูคลิปนี้ต่อ ก็คือชอบดูคลิปพี่น้อยหนึ่งมาก เพราะว่าแบบตลกอะแบบช่วงนี้ติดพี่เขามากเว้ย คือแบบเป็นคลิปที่แบบแต่งหน้านานมากทุกคลิปเลยแบบยี่สิบนาที สามสิบนาที สี่สิบนาที คือตลกดูเพลินมาก แหละ ก็เดี๋ยวขอเวลาไปรีแลกซ์สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็สมมติว่าเดี๋ยวไปไหนยังไงก็เดี๋ยวจะ vlog ต่อ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็คือจะดู YouTube ไปเรื่อยๆ เจอกัน
I still smell your perfume walking through my hallway, trying to get back on track. I'm losing self-control, I can't see you anymore. I guess I
เนื่องจากว่าเราอยากกินอะโวคาโด toast เองนะคะ เราก็เลยไปหยิบอะโวคาโดกับอบขนมปังมา ฮัลโหล ก็ได้ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปข้างนอกกัน
Late nights on the couch, music playing loud, watch the wind blow through the clouds. Yeah. Just can't go without you. White dress on the ground, your lipstick stains my mouth.
Santa Rosa, won't you come with me and move into a place far away? You might just see it as a waste of time, hoping that you might understand. But you know I, I'll find my way back to the moments, and we might just make it for another day. Starting to think softly almost every night. I know that I am stressing you, waiting for a message. My head keeps spinning all of the time, and it keeps on repeating progressively. I'm starting to close my eyes, wait until the sun's back again. Even though it won't be any different the coming days. Santa Rosa, let me take you on another cold and rainy drive. We'll play the music on the radio as we're cruising down the seventy-five. Wait till the light Start seeping through the gloomy atmosphere.
ดูฟ้าดิ มืดมากอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกอีกเช่นเคย ก็เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะทาลิปมันของ Mentholatum นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทาคอนซีลเลอร์เลย เบาเบา เดี๋ยวกลบอันนี้เล็กน้อย ใครดูออกบ้างว่าเราไปทำสีผมมาใหม่ <laughs> เป็นแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเขียนคิ้ว วันนี้จะใช้สีนี้กับสีนี้ แล้วก็จะใช้อันนี้ กลางเปลือกตาเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะใช้บรัชสีนี้เป็นสีชมพูกับอันนี้ผสมกันเลยละกัน เพราะว่าคิดไม่ออก บ๊ายบาย สวัสดี มากินข้าวเย็นที่โรงสีโภชนา เย่เย่เย่ with family
ให้ค่ะหลุยให้ค่ะ ขึ้นชื่อจี ปิ๊ง
ตรงนี้ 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 ตรงนี้
นี่
พอดี ตอนแรกเราจะไปสกายเลนกันแต่ว่าจบเป็นที่ฝนตกนะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกทั้งอาทิตย์ปะ
ใช่
เออ
เขาบอกว่า
เรา ไอโฟน สิบเอ็ด ไปวางไว้วาง น่าเกลียด
눈 껍데기 힘든 아침 떡이 찐 머리 익숙하지 단단한 요새 같던 내 방문을 연 우리 엄마의 입모양이.
아들아, 놀면 뭐하니?
대충 씻고 나와 길을 잃어본 지 오래야. 무작정 걸어볼까? 해는 뜨겁고 이마엔 버거운 땀. 목마르네. 편의점으로 들어가 볼까? 날 유혹해 편의점 간판대 음식들. 방금 밥 먹고 나왔지만 먹어볼까 후식을. 녹은 string cheese on the blue spaghetti. 근데 옆 좌석 아저씨 유재석 아니겠지?
다시 보니 유재석이 맞아. 연예인 처음 봐요. 그냥 두 손을 꼭 잡아. 경호들은 뛰는 거 그만하고 나랑 따릉이를 타. 가시레스와.
ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
เออ นั่งร้าน
ไอ้เหี้ยโคตรนานเลย
นั่งนั่งร้านปีอะ
นั่งร้านปีเลยเหรอโอ้โหใช่ไหม
บ้านเราเป็นบ้านที่แบบกินข้าวไวมากจริงๆ
สวัสดีครับเร็ววันนี้พบกับ
안녕하세요
แนะนำสมาชิกค่ะ อันนี้ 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 และอันนี้
를 봐 고집부활 앞을 봐 그림자가 내 얼굴을 들렀다가 사라진 다음 바람이 와 어제보다 더 시원한 나 피곤한지도 모르고 또 아이 같은 생각을 해.
아빠는 말했지. 떡볶이 먹어도 맛없으면 슬픈 거고 뭐 답은 없다고. 방구석에서 정신 떨 거라면 차라리 좀.
Seven days a week 넌 어땠니? 우리 꽤나 맞는 것 같니? 느낀 대로만 말해주면 돼. Seven days a week 내 곁에.
Coming back to fuck shit up. Coming back to fuck shit up. Come, coming back to fuck shit up. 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 Come, coming back to fuck shit up. Coming back to fuck shit up.
Uh, every good rapper needs a good vibe. I got my J Dilla music help me get high. Back in ninety-nine, yeah, okay. Yeah, I was skimming every day. 작은 몸에 비해 커다란 재능 내 옆엔 지금 마이크와 MacBook Pro가 놓여 있어. 그리고 내 감성엔 검은색이 녹아 있어. Yeah, it's black, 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 like I'm Batman. I'm alright man. 조상 두 명은 큰 실수를 범했어. 그래서 우린 혼자 왔다 가는 one man show. 나 원치 않아 좋은 차나 큰 맨션. 오히려 내가 존경하는 artist that mention. I guess I want some recognition, recognition. And that's why I'm here recognition.
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
พบกับช่อง Litasiriya อีกเช่นเคยนะคะ
เย้
เย้ตอนนี้เราอยู่กันที่ตะแดมตะแดมสวัสดีใช่ค่ะ มึงคิดว่าเขาจำเราได้ไหมเอ้ยเขาก็ต้องจำเราได้สิ โอ้ my god เจอใครคะ สองรอบเหรอ ใช่ เรามา chilling chilling
เราก็มาทำงานแบบจุ๊บจิ๊บครับผม
จุ๊บจิ๊บแต่คืองานไม่จิ๊บจริงๆ ที่เหลือ chilling
ก็คือไม่ค่อยได้งาน
เอาวะ ตอนนี้นะคะเราก็ว่างมากมาย แนะนำสมาชิกนะคะ ขึ้น ไม่ ชื่อ ขึ้นทางนี้ค่ะ ทุกคนเนื่องจากเราไปซื้อน้ำมาแล้วดูนะ หลอดเรามาเท่าเนี่ย แล้วดูนะ ไงเอ่ย ไงเอ่ย งงหนึ่ง ก็คือลอย กินปุ๊บจม ตาม TikTok เพื่อนนะคะ
สุด
ขอติดตาม TikTok เพื่อนด้วยนะ
ครับวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่นั่งทำงานใจกลางเมืองหลวงนะครับผม
날 부르는 저 환호보다 가벼운 고요함이 좋아져. 내가 뭘 잘못한 건지 내게 뭘 원하는지 가끔 헷갈리게 날 만들고 그게 큰 잘못인 건지 왜 날 미워하는지 날 계속 나쁜 사람을 만들고 난 행복해 yeah, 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 yeah. 또 불안해 yeah, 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 yeah. 난 행복해 또 불안해 이 반복은 멈출 생각이 없어.
ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา เป็นเวลากี่โมง สองทุ่มกว่า สองทุ่มครึ่งมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง อาหารเพิ่งมาครบ คือนานมาก